せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตกกลางคืน จวนหย่งชางโหจุดโคมสว่างไสว หย่งชางโหซ่งป๋อเจียนนั่งอยู่บนเก้าอี้ตรงตำแหน่งใหญ่สุดในห้องหนังสือ นอกจากนี้ยังมีคนสนิทอยู่อีกสองสามคน รวมถึงซ่งอวิ๋นชิงด้วย ล้วนแต่นั่งอยู่บนเก้าอี้ในตำแหน่งรองจากเขา ได้ยินหนึ่งในนั้นพูดขึ้นว่า วันนี้สารจากใต้เท้าเจ้าส่งมาถึง ความว่าหลี่ซิวเหยาถูกธนูยิงที่อกซ้าย อาการสาหัสยิ่ง จำต้องนอนพักรักษาตัวระยะหนึ่ง นี่กลับเป็นโอกาสที่ดีอย่างที่สุดสำหรับพวกเรา แม่ทัพนายกองในราชสำนัก ยึดหลี่ซิวเหยาเป็นผู้นำไม่พอ แม้แต่ขุนนางบุญบางส่วนในราชสำนัก ก็ยังพากันทรยศไปอยู่ฝ่ายเขาด้วย ระหว่างที่หลี่ซิวเหยาไม่อยู่เมืองหลวงนี้ ก็ถือโอกาสกำจัดฝ่ายเขาได้ อย่างไม่ต้องกริ่งเกรงสิ่งใด จะดีที่สุด ถ้าสามารถชิงอำนาจคุมสามกองกำลังใหญ่ กลับมาจากในมือเขาได้ ซ่งป๋อเจียนพยักหน้า มิได้พูดอะไร หากแต่เห็นได้ชัดว่าเขาเห็นด้วยกับเรื่องนี้ ซ่งอินชิงกลับขมวดคิ้วน้อยๆ เขาก็มิได้พูดอะไรเช่นกัน จากนั้นก็ได้ยินอีกผู้หนึ่งพูดขึ้นด้วยความลังเล ผู้น้อยกลับรู้สึกว่าถ้าไม่มีองค์ชายรอง ถึงหลี่ซิวเหยาจะกุมอำนาจสามกองกำลังใหญ่ไว้ในมือ แต่จะทำอะไรได้ ท่านโห ช่วงที่ผ่านมา ในวังมีคนเป็นไข้ทรพิษ ฝ่าบาทมีพระราชโองการ ย้ายองค์ชายใหญ่และองค์ชายรอง ไปประทับนอกวังเพื่อหลบโรค ท่านเห็นว่าควรฉวยโอกาสนี้กับองค์ชายรองหรือไม่ขอรับ หากองค์ชายรองสิ้นพระชนม์ด้วยไข้ทรพิษ ผู้อื่นก็คงไม่สงสัยอะไร เงียบปาก พูดยังไม่ทันจบ ก็ถูกซ่งป๋อเจียนตัดบทอย่างเคร่งครัด องค์ชายรองจะอย่างไรก็เป็นพระราชโอรส นั่นก็คือทรงเป็นเจ้านายของพวกเรา พวกเราเป็นขุนนางจะคิดเอาชีวิตของเจ้านายได้อย่างไร ขุนนางผู้นั้นได้ยินแล้วก็ใบหน้าแดงเถือก อับอายไม่พูดอะไรอีก ซ่งอวิ๋นชิงฟังแล้ว คิ้วยาวก็มุ่นลึกกว่าเดิม ซ่งป๋อเจียนคุยเรื่องในราชสำนักกับคนสนิทเหล่านี้ได้อีกครู่หนึ่ง ก็เรียกให้บ่าวชายส่งคนเหล่านี้ออกนอกจวน ครั้นพวกเขาจากไปแล้ว ซ่งป๋อเจียนก็มองมายังซ่งอวิ๋นชิง เมื่อครู่ขณะข้าคุยกับพวกเขาข้าเห็นเจ้าขมวดคิ้วตลอดเป็นอะไรไปหรือเรื่องที่พวกข้าคุยกันเจ้ายังคงไม่อยากฟังเจ้าไม่เห็นด้วยกับเรื่องที่พวกเขาพูด
ตั้งแต่ซ่งป๋อเจียนจัดการให้ซ่งอินชิงเข้าสู่เส้นทางขุนนาง ทั้งยังจัดการมั่นหมายบุตรสาวสายตรงของจวนเสนาบดีกรมทหารให้ เขาก็เจอกับการต่อต้านจากซ่งอินชิงแล้ว เดิมทีซ่งป๋อเจียนยังมิได้เก็บมาใส่ใจ แต่คิดไม่ถึงว่าซ่งอินชิงจะทำเรื่องอย่างนี้ออกจากบ้านได้จริงๆ แม้ว่าต่อมาจะส่งคนไปตามหาตัวเขากลับมา และโน้มน้าวให้เขาเข้าทำงานในกรมทหาร รวมทั้งตอบตกลงมั่นหมายกับบุตรสาวสายตรงของเสนาบดีกรมทหารได้แล้ว แต่เขากลับไม่เคยกระตือรือร้นกับเรื่องเหล่านี้ มิหนำซ้ำเมื่อปลายปีก่อน เสนาบดีกรมทหารเกิดป่วยหนักกระทันหัน ถวายฎีกากราบทูลขอเกษียณกลับบ้านเกิด การมั่นหมายนี้จึงผิดไปจากจุดมุ่งหมายเริ่มแรกของซ่งป๋อเจียนที่ต้องการเกี่ยวดองเป็นญาติกับเสนาบดีกรมทหารแล้วซ่งอวิ๋นชิงก้มหน้าไม่ตอบคำ ใบหน้าด้านข้างงามดั่งหยกภายใต้แสงเทียนซ่งป๋อเจียนเห็นเช่นนี้ก็ถอนใจยาว
เฮ้อต้องโทษข้ากับมารดาเจ้าที่ตั้งแต่เล็กก็ตามใจเจ้าเกินไปไม่ว่าเรื่องใดล้วนปล่อยให้เจ้าทำตามใจชอบยามเจ้าอยู่ในสำนักการศึกษาหลวงชอบแต่พวกวิชาคำนวณวิชาดนตรีที่นอกลู่นอกทางเหล่านี้แต่พวกข้าก็มิได้ห้ามปรามจนกลายเป็นบ่มเพาะนิสัยเบื่อหน่ายเส้นทางขุนนางอยากแต่จะใช้ชีวิตสันโดษอย่างในยามนี้ให้เจ้าหากแต่ชิงเกอร์บนโลกนี้มีเรื่องมากมายที่เจ้าทำตามใจตนเองไม่ได้ในเมื่อเจ้าเกิดในสกุลซ่งและได้เสพสุขกับชีวิตดีเลิศที่สกุลซ่งมอบให้เจ้ามาหลายปีในตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เจ้าควรจะรับผิดชอบภาระที่เจ้าพึงกระทำแล้ว
ซ่งอินชิงยังคงก้มหน้าไม่ปริปากเท่าว่ากรามกลับเกร็งขึ้นมาซ่งป๋อเจียนถอนหายใจอีกครั้ง รู้สึกอ่อนอกอ่อนใจยิ่ง
เจ้าเป็นคนฉลาดตอนนี้ในราชสำนักเป็นเช่นไรคิดว่าคงไม่ต้องให้ข้าพูดมากเจ้าก็น่าจะมองเห็นชัดเจนระหว่างสกุลซ่งเรากับหลี่ซิวเหยาไม่มีวันอยู่ร่วมกันได้ตอนนี้กำลังเป็นช่วงตัดสินความเป็นความตาย
เห็นซ่งหวินชิงยังคงก้มหน้าท่าทางไม่สะทกสะท้านกับคำพูดของตนซ่งป๋อเจียนก็อดไม่ไหวเริ่มถอนหายใจอีกครั้ง ชิงเกอร์พ่อแก่แล้วสกุลส่งของเราต่อไปอย่างไรก็ต้องพึ่งพาเจ้า
ซ่งอินชิงได้ยินแล้วก็ให้สถานใจเงยหน้าขึ้นมาช้าๆเขาเห็นซ่งป๋อเจียนนั่งอยู่บนเก้าอี้ด้วยสีหน้าอ่อนล้าผมขาวบนศีรษะดูบาดตาเป็นพิเศษภายใต้แสงเทียนรูปร่างก็คล้ายว่าค่อมลงไปบ้างแล้วซ่งอินชิงเม้มปากรู้สึกแสบจมูกอยู่บ้างเขายังจำได้ว่าตอนตนเองยังเล็กบิดามีรูปร่างสูงใหญ่ดูตระหง่านราวกับขุนเขาเหมือนว่าไม่มีอะไรสามารถโค่นล้มบิดาได้หากแต่ยามนี้โดยที่เขายังไม่ทันรู้ตัวบิดาก็ดูชราลงแล้วทว่าบิดายังคงต้องกังวลกับอนาคตของวงตระกูลซ่งป๋อเจียนเห็นซ่งอินชิงไม่พูดอะไรโดยตลอดก็คิดว่ายังคงมิอาจโน้มน้าวเขาได้ในใจไม่สบอารมณ์อยู่บ้างจึงจับที่วางแขนของเก้าอี้ประคองตัวลุกขึ้นจะเดินออกจากห้องหนังสือทันใดนั้นเองก็ได้ยินซ่งอินชิงเอ่ยปากเรียกเขา ท่านพ่อ
ซ่งป๋อเจียนที่เพิ่งลุกขึ้นพลันชะงักไปชั่วครู่ให้หลังเขาถึงเอ่ยถาม
มีอะไรต่อจากนั้นเสียงสงบนิ่งของซ่งอินชิงก็ดังขึ้นทันที
ลูกกลับรู้สึกว่าข้อเสนอแนะที่ไต่เท้าซุนพูดเมื่อครู่ไม่เลวเลยผู้ที่หมายทำการใหญ่อย่างไรก็ต้องทำใจให้เหี้ยมสักหน่อย
ไต่เท้าซุนก็คือขุนนางที่เมื่อครู่บอกว่าจะใช้โอกาสนี้กำจัดองค์ชายรองซ่งป๋อเจียนตระหนกตกใจมองซ่งอินชิงด้วยสีหน้าไม่อยากเชื่อบุตรชายคนนี้ของเขามิใช่ทำตัวเอ้อระเหยลอยชายเป็นนิสัยดูมีท่าทางไม่อีนังขังขอบหรือไรแต่ไฉนพอเปิดปากก็พูดเรื่องเช่นนี้ออกมาเขายังได้ยินซ่งอินชิงพูดต่ออีกว่า
เมื่อครู่ไต้เท้าจางบอกว่า ยามนี้หลี่ซิวเหยาไม่อยู่เมืองหลวงถือเป็นเรื่องดีสำหรับพวกเราแต่ลูกกลับไม่คิดเช่นนั้นลองคิดดูว่าบัดนี้หลี่ซิวเหยาไม่อยู่ในเมืองหลวงหากในเมืองหลวงเกิดเรื่องอะไรขึ้นเช่นนั้นก็ล้วนไม่มีความเกี่ยวข้องกับเขาฝ่าบาทไม่อาจทรงเอาผิดเขาได้แน่
ซ่งป๋อเจียนแววตาเข้มขึ้น
เจ้าหมายความว่า หลังองค์ชายใหญ่ทรงย้ายออกนอกวังทรงถูกจัดให้ไปประทับที่ใด
ซ่งอินชิงถอนหายใจเบาๆ
ในเมื่อใต้เท้าซุนยังคิดแผนใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ได้หลี่ซิวเหยาที่เป็นเจ้าแผนการมีหรือจะคิดไม่ได้ท่านพ่อรีบส่งคนไปอารักขาองค์ชายใหญ่โดยเร็วจะดีกว่ามิเช่นนั้นหากองค์ชายใหญ่ทรงมีอันเป็นไปฝ่าบาทมีพระราชโอรสเพียงสองพระองค์ตำแหน่งรัชทายาทจะต้องกลายเป็นขององค์ชายรองแน่นอน
ซ่งป๋อเจียนใจหายวาบแต่ครั้นคิดดูดีๆก็รู้สึกว่าซ่งอินชิงพูดมิผิดซ่งป๋อเจียนจึงรีบเรียกผู้ติดตามคนสนิทของตนเข้ามา
สั่งการอย่างรวดเร็ว ให้อีกฝ่ายส่งคนไปเฝ้าที่พักในตอนนี้ขององค์ชายใหญ่เพิ่ม ไม่อนุญาตให้ผู้ใดเข้าไปเด็ดขาด ผู้ติดตามรับคำแล้วหันหลังจะเดินออกประตูไป แต่เวลานี้เองก็เห็นบ่าวชายผู้หนึ่งพุ่งตัวเข้ามาด้วยความรีบร้อน ยังไม่ทันคารวะซ่งป๋อเจียนกับซ่งหวินชิง ก็เอ่ยปากพูดด้วยความร้อนใจแล้ว ท่านโห แย่แล้วขอรับ เมื่อครู่มีคนมารายงานว่า องค์ชายใหญ่ทรงติดไข้ทรพิษ ยามนี้พระอาการไม่สู้ดี หมอหลวงในวังต่างไปถวายการตรวจแล้วขอรับ ซ่งป๋อเจียนได้ยินก็ตกใจอย่างมาก จากนั้นก็กลับลงไปนั่งบนเก้าอี้อย่างหมดเรี่ยวแรงทันที สุดท้ายแล้วซ่งอินชิงก็พูดถูก เวลาเดียวกันนี้ก็มีคนนำเรื่องที่องค์ชายใหญ่ติดไข้ทรพิษมารายงานหลี่ซิวเหยาเช่นกัน หลี่ซิวเหยาตอบรับในลำคอคำหนึ่ง แสดงท่าทีว่ารับรู้ จากนั้นก็โบกมือบอกให้ผู้ที่มาถอยออกไป ผู้มารายงานคารวะหลี่ซิวเหยาอย่างเคารพนอบน้อม จากนั้นก็ถอยออกจากห้องอย่างเงียบเชียบ ร่างหายลับไปในความมืดยามราตรี อันเวิ้งว้างอย่างรวดเร็ว หลี่ซิวเหยาหมุนตัวเอามือไพล่หลัง มองดูดวงจันทร์และดวงดาวบนท้องฟ้านอกหน้าต่าง นับว่าไม่เสียแรงที่เขาอุตส่าห์วางแผน ทุกอย่างล้วนอยู่ในการควบคุมของเขาทว่าเขาออกจากบ้านมานานนับเดือนแล้ว ไม่รู้ว่าตอนนี้เซินหยวนเป็นอย่างไรบ้าง เขาทิ้งองครักษ์ที่ไว้ใจได้ ให้คอยคุ้มครองเซินหยวนในจวนสกุลลี คิดว่าคงไม่มีใครกล้ารังแกนางแน่นอน แต่จะอย่างไร หลี่ซิวเหยาก็ยังไม่วางใจ เขาคิดแล้วก็หันหน้าไปสั่งฉีหมิงที่ยืนอยู่ด้านข้าง หาคนเหมาะสมมาสักคน ให้กลับไปดูว่าตอนนี้ฮูหยินเป็นอย่างไรบ้างแล้ว นายท่าน เรื่องนี้ ฉีหมิงลังเลอยู่บ้าง ที่สุดแล้วก็ยังคงเอ่ยปากเตือนอย่างอ้อมค้อม ความเคลื่อนไหวในยามนี้ของท่านไม่อาจปล่อยให้ผู้ใดล่วงรู้ได้นะขอรับ ผู้อื่นล้วนคิดว่ายามนี้หลี่ซิวเหยายังอยู่ที่ซ่านซี มีหรือจะรู้ว่าเขามาหลบอยู่ที่ชานเมืองหลวง ลอบก่อกวนแทรกแซงการเปลี่ยนแปลงในราชสำนักอย่างลับๆ หากส่งคนไปดูฮูหยินในยามนี้ แล้วถูกคนไม่หวังดีจับได้ เช่นนั้นเรื่องที่ทำมาทั้งหมด ไหนเลยจะไม่สูญเปล่าทว่าพอฉีหมิงพูดออกมา เขาก็เห็นว่าสายตาที่หลี่ซิวเหยามองตน เย็นเยียบคมปราบขึ้นในพริบตา จึงรู้ในทันทีว่าหลี่ซิวเหยามีโทสะแล้ว ฉีหมิงใจหายวาบ ไม่กล้าพูดอะไรอีก เพียงก้มหน้ารับคำว่า ขอรับ พูดพลางฉีหมิงก็หันหลังเดินออกไป หาคนลอบสืบข่าวฮูหยินในยามนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น คนที่ฉีหมิงส่งไปสืบข่าวก็กลับมาแล้ว หลี่ซิวเหยาให้ฉีหมิงพาเขาเข้ามารายงาน ผู้มาคุกเข่าลงกับพื้น รายงานสถานการณ์ในจวนอย่างละเอียด เมื่อคืนผู้น้อยอาศัยความมืด ข้ามกำแพงเข้าไปในจวน ลอบไปหาองครักษ์จางอย่างเงียบๆ สอบถามข่าวคราวในระยะนี้ของฮูหยินจากเขา ก็ทราบว่าวันรุ่งขึ้นหลังท่านจากมา ขณะฮูหยินกินอาหาร ได้เกิดอาการคลื่นเหียนอาเจียนออกมา จึงเชิญหมอมาตรวจดู ท่านหมอบอกว่าฮูหยินตั้งครรภ์ได้สามเดือนกว่าแล้ว หลังจากวันนั้น ฮูหยินก็อาการมิสู้ดีนัก มักจะคลื่นเหียนอาเจียนลมเป็นประจำ ทุกวันจึงอยู่แต่ในห้อง น้อยครั้งนักที่จะก้าวออกประตูเรือนขณะหลี่ซิวเหยาได้ยินคนผู้นั้นบอกว่าเซินหยวนตั้งครรภ์ได้สามเดือนกว่า เขาก็มึนงงไปทันที เป็นครู่ใหญ่ยังไม่ได้สติกลับมา ในใจฉีหมิงเองก็ตกตะลึงเช่นกัน คิดไม่ถึงว่านายของตนเพิ่งจะจากมา หูหยินก็พบว่าตนเองตั้งครรภ์ทันที มิหนำซ้ำยังตั้งครรภ์ได้สามเดือนกว่าแล้ว เช่นนั้นตอนนี้ลองคำนวณดูอายุครรภ์ฮูหยินก็น่าจะได้สี่เดือนกว่า ฉีหมิงหันหน้าไปมองหลี่ซิวเหยา เห็นว่าแม้ยามนี้สีหน้าเขาจะนับว่าดูสงบนิ่ง แต่มือขวาที่กุมถ้วยชาอยู่กลับกำแน่นขึ้น จนทำให้คนนึกเป็นห่วงว่า อีกประเดี๋ยวถ้วยชาใบนี้จะถูกเขาบีบแตกคามือ ฉีหมิงคิดในใจว่า ดูท่านายท่านคงจะตกตะลึงมากแน่นอนในใจหลี่ซิวเหยาตกตะลึงมากจริงๆ เซินหยวนถึงกับตั้งครรภ์แล้ว ลูกของข้ากับนาง มิหนำซ้ำตอนนี้ นางก็ยังอาการไม่สู้ดี พอคิดถึงตรงนี้ หลี่ซิวเหยาก็รู้สึกปวดใจ อยากจะพบหน้าเซินหยวนเสียเดี๋ยวนี้ใจแทบขาด เขาโบกมือให้คนผู้นั้นถอยออกไป ก่อนหันหน้าไปมองต้นอูถงที่นอกหน้าต่าง ต้นอูถงใหญ่โตจนคนเดียวโอบไม่รอบเป็นฤดูใบไม้ผลิ ใบไม้จึงเขียวขจี แสงแดดอ่อนๆสาดส่องลงไป ก็คล้ายว่ากิ่งโปร่งแสง ยามนี้เซินหยวนกำลังอุ้มท้องลูกของเขา ทั้งยังอาการไม่ดียิ่ง แต่เขากลับไม่ได้ไปอยู่ข้างๆนาง ในใจนางจะตำหนิเขา จะรู้สึกน้อยใจ กระทั่งทำอะไรไม่ถูกหรือไม่พอคิดถึงตรงนี้ หลี่ซิวเหยาก็แทบอยากจะตรงกลับบ้าน ไปพบเซินหยวนทันที ดึงนางมากอดไว้ในอ้อมแขนของตนเอง จุมพิษนางด้วยความรักและสงสาร หลี่ซิวเหยาต้องใช้ความมุ่งมั่นอย่างมาก ถึงได้ฝืนหักห้ามความคิดนั้นในใจลงได้ แต่ครั้นตกดึก หลี่ซิวเหยาก็ยังคงคลุมเสื้อคลุมสีดำ แล้วสั่งฉีหมิง ตอนนี้ข้าจะออกไปข้างนอกสักหน่อย เจ้าเฝ้าในเรือนนี้ให้ดี
ฉีหมิงรู้ดีแก่ใจว่าหลี่ซิวเหยาต้องคิดอาศัยความมืดไปพบเซินหยวนเป็นแน่แท้ จึงอยากจะเตือนเขาว่าตอนนี้กำลังเป็นช่วงเวลาสำคัญ รอผ่านช่วงนี้ไปแล้ว เขาย่อมกลับจวนไปพบเซินหยวนได้อย่างเปิดเผย ใหญ่ต้องลักลอบกลับไปเช่นนี้ด้วย อีกทั้งยังต้องเสี่ยงจะถูกคนพบเห็น จนทำให้งานที่ทำมาสูญเปล่าอีก ทว่าพอฉีหมิงคิดถึงที่เมื่อวานตนเองเอ่ยปากเตือน แล้วหลี่ซิวเหยามีท่าทางโกรธ เขาก็กลืนคำพูดเหล่านี้กลับลงไป เปลี่ยนมากล่าวว่า
นายท่านระวังตัวด้วยขอรับ
หลี่ซิวเหยาพยักหน้า ก่อนสั่งว่า
มีเรื่องสำคัญใดก็รอข้ากลับมาค่อยว่ากัน
ต่อจากนั้นเขาก็หันหลัง เร่งฝีเท้าเดินออกจากห้องไป ทางบนเขาขรุขระทว่าหลี่ซิวเหยายังคงลงเขาไปได้อย่างรวดเร็ว ด้านล่างเขาย่อมจะมีคนที่หลี่ซิวเหยาวางไว้ จูงม้ามารออยู่ เขารับสายบังเหียนและแส้ม้ามาแล้ว ก็พลิกตัวขึ้นหลังม้า สองขาออกแรงกระทุ้งท้องม้า ม้าก็พุ่งทะยานออกไป ราวกับบินในทันที หลี่ซิวเหยาเลือกใช้เส้นทางลับตาคน ในการมุ่งหน้าไปยังจวนสกุลหลี่มิผิดจากที่คิด บริเวณจวนสกุลหลี่ยังมีหูตาของผู้อื่นอยู่จริงๆ หลี่ซิวเหยาหลบเลี่ยงอย่างระมัดระวัง ข้ามกำแพงเข้าไปข้างใน จากนั้นก็ก้าวเท้าเดินไปยังเรือนจิ้งหยวน ด้านนอกเรือนจิ้งหยวน มีองครักษ์ลับที่หลี่ซิวเหยาจัดวางไว้นานแล้ว ยามเห็นเขาบุกเข้ามา ก็มีคนปรากฏตัวจากที่ลับ ออกมาขวางทางไว้ ตวาดถามเสียงต่ำทันที
ใคร
หลี่ซิวเหยาไม่ตอบ เพียงถอดหมวกคลุมศีรษะดำลง ครั้นองครักษ์ลับเห็นว่าเป็นหลี่ซิวเหยา ก็ตกใจยิ่งยวด กุลีกุจอคุกเข่าข้างหนึ่งลง ทำความเคารพเขา
ผู้น้อยคารวะนายท่าน
หลี่ซิวเหยาทำท่าบอกให้องครักษ์ลับลุกขึ้น ก่อนกระซิบสั่งเขา
เฝ้าข้างนอกให้ดี ไม่ว่าผู้ใดก็ห้ามเข้าใกล้
องครักษ์ลับรีบรับคำสั่งเสียงเบา ครั้นแล้วก็เห็นหลี่ซิวเหยากระโดดข้ามกำแพงเข้าไปในเรือน กลางยามไห่แล้ว บ่าวหญิงในเรือนจิ้งหยวนต่างเข้านอนกันหมด ภายในเรือนมืดมิด มีเพียงโคมไฟตรงระเบียง ที่ยังมีแสงไฟอยู่ หลี่ซิวเหยารู้ว่าเวลาเซินหยวนเข้านอน ไม่ชอบให้มีสาวใช้มาคอยปรนนิบัติอยู่ข้างๆ แม้ประตูจะลงกลอนไว้จากด้านใน
แต่เรื่องนี้ย่อมไม่เกินความสามารถเขา หลี่ซิวเหยาปลดกระบี่อ่อนตรงเอว ยื่นเข้าไปตามช่องประตูเล็กๆ งัดกลอนประตูขึ้นเบาๆจนหลุด แล้วแง้มประตูช้าๆ เดินเข้ามาในห้องอย่างเงียบๆ ก่อนพลิกมือปิดประตู จากนั้นฝีเท้าเขาก็อดจะเร็วขึ้นไม่ได้ ก้าวปราดไปยังห้องนอน แม้ในห้องจะไม่ได้จุดตะเกียง แต่ยังคงมีแสงจากดวงจันทร์ดวงดาวส่องลอดหน้าต่างที่กรุด้วยม่านบางสีเขียวเข้ามา ทำให้มองเห็นทุกอย่างในห้องได้ชัดเจน หลี่ซิวเหยาสามารถมองเห็นเซินหยวน นอนหลับตาพริ้มอยู่บนเตียงได้ในแวบเดียว เขาเดินไปหยุดยืนข้างเตียง พินิจมองนาง แยกจากกันแค่เดือนเดียว นางกลับดูซูบผอมลงมาก คางก็แหลมแล้ว มิหนำซ้ำ นางยังดูเหมือนนอนหลับไม่สนิท หัวคิ้วมุ่นเบาๆ ขนตายาวก็สั่นน้อยๆ ไม่รู้ว่ากำลังฝันถึงอะไรหรือไม่ หรือเป็นเพราะรู้สึกไม่สบายกาย คิดถึงตรงนี้ หลี่ซิวเหยาก็รู้สึกปวดใจเหลือกำลัง ทนไม่ไหวต้องคุกเข่าข้างหนึ่งลงข้างเตียง โน้มศีรษะจุมพิตหว่างคิ้วนาง ด้วยความรักและสงสาร เรียกนางเสียงเบาว่า หยวนหยวน เขาร้อนใจอยากพบเซินหยวน อีกทั้งเมื่อครู่ก็เร่งเดินทางต้านลมราตรีมาเป็นเวลานาน ยามเปิดปากพูด เสียงจึงฟังดูแหบแห้งเกินทน และด้วยความที่ปวดใจยิ่งยวด ทำให้เสียงเขาเจือสะอื้นอยู่รำไร เดิมทีเซินหยวนกำลังฝัน ประเดี๋ยวฝันเห็นอี้หลางอยู่ท่ามกลางหมอกควัน มองเห็นหน้าตาไม่ชัด ได้ยินเพียงเสียงเศร้าสร้อยของเขากำลังพูดว่า เจ้ามีสามีกับลูกแล้ว เลยอยากจะลืมข้าให้หมดสิ้นใช่หรือไม่ ประเดี๋ยวก็ฝันเห็นหลี่ซิวเหยาซักถามนางด้วยความเดือดดาล เจ้าเป็นภรรยาของข้าแล้ว ในท้องก็มีลูกของข้าอยู่ ฉะไหนในใจจึงยังไปคิดถึงบุรุษอื่น เซินหยวนไม่รู้ว่าตัวเองควรทำอย่างไรดี หากแต่ใจนางไม่อยากละทิ้งอี้หลาง ขณะเดียวกันก็ไม่อยากละทิ้งหลี่ซิวเหยาเช่นกัน นางเกลียดตนเองที่เป็นเช่นนี้ยิ่งนัก ท่ามกลางอาการครึ่งหลับครึ่งตื่น นางคล้ายได้ยินอี้หลางกำลังเรียกนาง ด้วยเสียงที่แหบแห้งว่าหยวนหยวน แม้ว่าชาติก่อนนางกับอี้หลางจะอยู่ด้วยกันนานเป็นปี แต่อี้หลางก็ให้เกียรตินาง ไม่เคยเรียกนางว่าหยวนหยวนมาก่อน มีเพียงเสี้ยวเวลาก่อนนางสิ้นลม ที่เขากอดนางไว้ในอ้อมแขน สะกดกลั้นความเจ็บปวด สะอื้นพลางเรียกนางว่าหยวนหยวน ด้วยเสียงอันแหบแห้ง คำเรียกนี้นางไม่เคยลืม และในตอนนี้ริมโสตนางก็คล้ายว่ามีคนกำลังเรียกนางด้วยคำนี้ เซินหยวนทนไม่ไหว เปล่งเสียงร้องไห้โฮออกมา นางสะอึกสะอื้นร้องเรียกอี้หลาง ก่อนจะพึมพำว่า ขอโทษ อี้หลาง ข้าขอโทษทว่านางไม่อาจปล่อยหลี่ซิวเหยาไปได้ หลี่ซิวเหยาเป็นสามีของนางแล้ว มิหนำซ้ำยังเป็นพ่อของลูกในท้องนางด้วย ชาตินี้ไม่ว่าอย่างไร นางก็ไม่มีทางไปจากหลี่ซิวเหยาได้ ร้องไห้ได้สักพัก เซินหยวนก็ตื่นขึ้นมา ท่ามกลางน้ำตาที่เอ่อล้น ดวงตานางคล้ายมองเห็นคน ยืนอยู่หน้าเตียง กำลังก้มหน้ามองนางอยู่ นางมองไม่เห็นสายตาประหลาดใจของหลี่ซิวเหยา นึกเพียงว่าตนเองยังอยู่ในห้วงความฝัน ส่วนคนตรงหน้าก็คืออี้หลาง ด้วยเหตุนี้นางจึงยื่นมือไปกำสาบเสื้อคลุมบนตัวหลี่ซิวเหยาไว้แน่น หลั่งน้ำตาออกมาอย่างไม่อาจควบคุมตนเอง พูดสะอึกสะอื้น อี้หลาง อี้หลาง ใช่ท่านหรือไม่ ขอโทษ ข้าขอโทษ แต่ข้าไม่อาจ ข้าไม่อาจทิ้งเขาได้
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ